สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม SA LEN แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าเอเลนกันนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยเนาะแล้วก็เปิดได้จากตั๋วกาชา5ใบเนาะ คือ ID นี้ผมไม่ได้ใช้ ruby ในการสุ่มเลยนะเดือนนี้ผมไม่ได้ใช้ ruby เลย แต่ผมได้เอเลน ก็ถือว่ากำไรนะ แต่ผม รู้สึกพลาดอย่างหนึ่งก็คือผมปั้นริว max เนาะคือตอนแรกผมกะจะเว้นเดือนนี้แล้วอะจะกะจะไม่เปิดแล้วนะ แบบไม่เปิดด้วย ruby ไม่เปิดด้วยตั๋วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เผลอไปกด 5 ใบเล่นๆไง แล้วมันก็ออกเอเลนร่าง ultra มาเลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างดวงดีเลยเนาะ ก็ดีใจมากๆเลยนะ แต่ว่าเพิ่งปั้นริวไป ไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ ก็รู้สึก เสียดายนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ริวก็ยังเป็นตัว damage ธาตุไม้ที่ค่อนข้างเก่งเลยเนาะโอเค เอเลนเป็นธาตุไม้ สายพลังนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 290,000 เนาะ ถ้าอัพ max ก็อยู่ประมาณ 500,000 กว่าๆนี่แหละ ส่วนพลังชีวิตอยู่ที่3 ล้าน 3เนาะ ถ้า max ก็อยู่ที่ประมาณ6ล้าน2ส่วน ระยะโจมตี 50 หน่วยเนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวแท้งที่ยืนหน้าๆเลยเนาะ ความเร็วในการเคลื่อนที่ 105 ก็ถือว่าเร็วเลยเนาะเคลื่อนที่ได้เร็วก็ไม่ต้องใส่เกียร์วิ่งเร็วให้ก็ได้ ส่วนอัตราการใช้ skill อยู่ที่ 30% ก็พื้นฐานเลยเนาะ อัตราการหลบ skill 0อันนี้ก็ใส่เกียร์หลบ skill ให้เจ้าเอเลนด้วยนะ ส่วนอัตราความแม่นยำของทักษะอยู่ที่ 20% ก็พอดีแล้วเนาะ อัตราการต้าน skill อยู่ที่ 30% ก็ใส่เกียร์ให้นิดหน่อย ส่วนระยะสร้าง ranger ก็ปกตินะ ส่วนค่าใช้จ่ายผลิต ranger หรือว่าแร่ธาตุที่ใช้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,190 ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะถ้าเทียบกับตัวละครในยุคนี้เนาะ skill แรกของเจ้าเอเลน มอบหัวใจให้หน้าที่ สร้าง barrier ในพื้นที่ 3 วินาทีก็คือ buff อมตะนั่นแหละ และเพิ่มพลังชีวิต 300% เป็นเวลา 7 วิก็ไปเกาะเลือดเนาะ ส่วน skill 2 แปลงร่างเป็นไททัน และโจมตีศัตรูสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรูเนาะ skill นี้ ยกเลิกอมตะสร้างความเสียหาย 2,400% ลงในพื้นที่ทำให้ศัตรูชะงัก 5 วิก็คือ stun นั่นแหละเนาะและสลับตำแหน่งกับศัตรู สลับตำแหน่งกับศัตรูหลายคนอาจจะคิดว่ามันคือการข้ามไปนะ แต่จริงๆแล้วมันคือการสลับตำแหน่งเลยเนาะมันไม่ได้เป็นการข้ามแบบข้ามไปนะ แต่ว่ามันจะเอาศัตรูมาอยู่ที่เราแทนแล้วเราก็ไปอยู่ที่ศัตรูแทนเนาะ ซึ่งก็ถ้าเกิดโชคดีหน่อยก็อาจจะสลับกับตัวด้านหลัง ก็ถือว่าค่อนข้างดีกับทีมเลยนะ เพราะ เราก็จะเอาตัวแผงหลังเขามายืนหน้าแล้วก็โดนฆ่าง่ายๆเนาะ ส่วนตัวเอเลนก็ไปอยู่แทนตำแหน่งเขาทำให้ เรามีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นเนาะ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างเก่งเลยนะ ใครไม่มีตัว ที่ป่วนๆอย่างเอเลนก็สามารถเปิดหาได้เนาะ ก็แนะนำนะ ใครที่ไม่มีสามารถปั้น max ได้เลยเนาะ อาจจะไม่ได้หวังเรื่อง damage นะ แต่ว่าเรื่องความป่วนหรือว่าเรื่อง แทงให้ทีมอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยเนาะสำหรับเจ้าเอเลน โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู การข้ามของเจ้าเอเลนแล้วกันเนาะ ไปดูกันที่ stage หลักแล้วกัน เอาด่านที่ 396 แล้วกันเนาะ 396 นี่ โอเคมาดูกันนะว่าเจ้าเอเลน การข้ามของเขานี่จะข้ามดีไหม รู้สึกว่า skill ข้ามของเอเลนนี่จะ cooldown ต่ำด้วยนะ อยู่ที่ประมาณ 5 วิหรือ 6 วิประมาณนี้มั้ง ผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมก็ไม่มีข้อมูลตรงนี้เนาะ มาเดี๋ยวเราจะปล่อยเอเลนไป มาดูนะว่าเจ้าเอเลนจะข้ามดีแค่ไหนเนาะ อันนี้ยังเป็นร่าง 140 ธรรมดาเนาะ ถ้า max ก็จะเก่งกว่านี้นะ นี่แปลงร่างแล้ว นี่นะสลับตำแหน่งนะ ตัวที่โดนสลับนี่ก็โดน stun ด้วยนะ นี่เจ้าไก่ไอ้ไก่หรือเป็ดเนี่ยไม่รู้นะ โอเคมาดูกันอีกทีนะ นี่ตุ้ม นี่สลับที่เลยนะ มันจะไม่ได้เป็นการข้ามนะ แต่ว่ามันจะสลับเนาะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็คือมันไม่ใช่การข้ามเนาะ แต่มันเป็นการสลับนะ ส่วนศัตรูไหนที่มันโดนข้ามแล้วมันตาย มันก็ตายเลยเนาะ มันก็จะไม่ สลับมาเนาะ แต่เราก็สลับอยู่นะ โอเคสำหรับเจ้าเอเลนก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีเลยนะ เป็นตัวละครที่ใครไม่มีก็เปิดหามาเล่นได้นะ แต่อาจจะไม่ใช่ damage หลักของทีมเนาะ อาจจะเป็นตัวป่วนตัวแท้งให้ทีมก็ทำได้ดีเนี่ยนะ ในหน้าที่ตรงนี้เนาะ โอเค ข้ามไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ไปอยู่หน้าป้อมแล้วนะ <laughs> ไม่ได้ดูเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปดูการติดเกียร์แล้วกันเนาะลืมบอกไปเลยนะ มาดูสำหรับการใส่เกียร์เจ้าเอเลนกันเนาะ ถ้าใครไม่มีเกียร์ดีๆ หรือว่าเกียร์ limited เก่งๆ โหดๆ เกียร์7ดาวอะไรนี้นะ ช่องหน้าผมแนะนำใส่เป็น ไม้กวาดทางช้างเผือก หรือไม่ก็ค้อนแห่งความมืดนะแล้วก็เลือกค่าที่มันเยอะๆหน่อยเนาะ จะได้อึดๆ ส่วนช่องกลางแนะนำเป็นโล่แห่งการปกป้องเนาะ เพราะว่าแร่ของเอเลนก็ค่อนข้างน้อยเลยนะ ก็ไม่ต้องใส่ลดแร่เนาะ ส่วนช่องหลังแนะนำเป็นเข็มขัดน้ำตาแห่งเกียรติยศนะ หรือไม่ก็กระเป๋าก็ได้เนาะ เน้นออก skill บ่อยๆนะ ส่วนถ้าใครมีเกียร์คริสต์มาสหรือเกียร์ดีๆก็ใส่ไปตามนั้นเลยนะ ส่วนช่องแรกที่ผมใส่คาถาเวทมนต์รัศมีจันทรานี่ เพราะว่า ผมต้องการแค่พลังชีวิตกับพลังโจมตีกายเนาะ ส่วนระยะยืนมันเพิ่มมาแค่ 30% ระยะยืนมันน้อยอยู่แล้วไงถ้าบวกเพิ่มมันก็ไม่มากเนาะ นี่บวกแค่ 15 เอง เพราะว่ามันแค่ 30% เนาะมันไม่ได้เป็นหน่วยแบบ ตายตัวเนาะ มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าตัวไหนยืนไกลก็ จะยืนไกลแบบมากๆเลยแต่ถ้าตัวไหนยืนใกล้ก็จะเพิ่มน้อยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูใน PVP กันละกันเนาะ ตัวเอเลนนี่ผมมองว่ามันข้ามดีมากเลยนะ ผมเล่นมา 2-3 วันได้นะรู้สึกว่ามันข้ามแบบ ค่อนข้างที่จะป่วนมากๆเลยนะ ป่วนแบบป่วนมากๆอ่ะแต่ว่าความอึดนี่อาจจะไม่ค่อยอึดเนาะอันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะ ใครมีเกียร์ดีๆใส่ก็ยัดใส่เลยนะไม่ต้องกักเพราะว่า มันป่วนได้ดีมากเลยนะ ตัวเอเลนเนี่ย นี่ข้ามแล้วโอ้แต่ว่าตอนนี้รอบนี้ข้ามไม่ติดเนาะก็คือ skill ไม่โดนนั่นแหละมาดูรอบนี้ข้ามก็ยังไม่ติดนะ โอเคมาข้ามอีกทีนึงเอาก็ยังไม่ติดนะอุ้ยทำไมบาโบจิมันอึดจัง มาข้ามอีกทีนึง ก็ยังข้ามไม่ไปนะเอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยตอนที่ผมเล่นเองแม่งข้ามอย่างโหด พอมาอัดคลิปแม่งไม่ข้ามเลยอะไรเนี่ยเอเลนทำงานหน่อยเอเลน มา ข้ามหน่อย ติดอะไรเนี่ยโอ้เจมืดนี่ข้ามมาแล้วนะข้ามมาแล้วนะนี่สลับกับ บาวตัวตลกใช่ไหมนะ เป็นท่าน้ำเนาะค่อนข้างติดดีนี่ข้ามมาตรงนี้แล้วนะดูดิโอ้ข้ามมาหน้าป้อมแล้วโอ้ เอเลนจะป่วนไปไหน มีทั้งคิงมีทั้งเอเลนโอ้ ไอดีนี้อย่างสวยอะนะ รูบี้ก็ยังไม่ได้ใช้เนาะ โอ้โหดูดิดูข้ามมาแล้วเนี่ยโอ้โห skill cooldown น้อยด้วยนะ ข้ามทีนึงก็ หลายจุดเลยนะ 200-300 เลยมั้งเนี่ยดูข้ามมันตรงหน้าเป็ดแล้วเนี่ยโอ้โห พี่จะโหดไปไหนเอเลน ก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบเลยเนาะ ตอนแรกๆที่ออกมาผมอาจจะไม่ได้อวยเท่าไหร่เนาะ แต่พอแบบผ่านไปสักพักหรือผมไปดูการ์ตูนเรื่องนี้ผมรู้สึกเฮ้ยชอบว่ะมันใช่ว่ะ มันเจ๋งดีว่ะเอเลนอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ เก่งเลยเนาะดูดิดูดิข้ามมาตรงนี้แล้วอ่ะฝั่งนู้นคือไม่ต้องออกบ้านกันแล้วอยู่ในบ้านไป อยู่หน้าบ้านไป ไม่ต้องออกบ้านมาแล้วคิงก็ดูต้น sunflower ของคิง โอ้โห ตัวนี้ผมจะปั้น max แน่นอนนะ ถ้าเกิดกบพร้อมนะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเนาะ ก็เก็บกบอื่นก่อน เนาะ รอถึงเมื่อไหร่ค่อยปั้น max หรือไม่ก็รอดู collabo ข้างหน้าก่อนเนาะอาจจะมีตัวที่เก่งกว่านี้นี่มาเจอเอเลน มาดูว่าเอเลนเขากับเอเลนเราใครจะข้ามดีกว่ากันนะ คือถ้าเป็นตัวดำตัวธาตุน้ำเนี่ยเอเลนมันจะข้ามได้ค่อนข้างแม่นมากๆเลยนะ แต่ว่าธาตุไฟบางทีผมก็เห็นข้ามอยู่นะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยเนาะ skill ข้ามของมันนี่แม่นมากเลยนะ มาดูกันอีกทีนะ รอแปลงไปในท่านแปลงก็อุ้ยรอบนี้ข้ามไม่ติดนะ โอเคมารอลุ้นอีก จะข้ามไหม ทีมนู้นมีธาตุน้ำเจ้าโอ้โห ข้ามนี่เลยเหรอ โอ้โห โอ้โหข้ามอย่างไกลเลย โอ้โห โอ้โหเก่งมากเลยนะเอเลนเนี่ย โอ้โห นี่โอ้โห โอ้โห อุ้ยเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชม มันข้ามจากตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ย เฮ้ยเอเลน จะเก่งเกินไปละ ใครที่ไม่มีผมบอกเลยนะให้เปิดหาเลยนะ คุ้มค่าแก่การหามากเลยอะ แต่ไอดีหลักก็เกลือเช่นเดิมเนาะไม่เป็นไรได้ในไอดีนี้อย่างน้อยก็มีตัวมา รีวิวมาบอกเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับรู้กันเนาะว่า เอเลนมันไม่ได้กากอย่างที่คิดนะ โอ้หลังจากที่ GM ปรับไปรู้สึก skill มันจะแม่นมากเลยนะเนี่ย ดูดิดูดิ นี่ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วฝั่งนู้นก็มีเอเลนนะ เอเลนเขาอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่เหรอ เฮ้ยเอาว่ะเอเลน นี่ข้ามไปละโอ้โหมันข้ามทีมันไม่ได้ข้ามน้อยๆนะ มันข้ามทีนี่คือไปหน้าป้อมคนอื่นแหละ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเก่งเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดมันอึดกว่านี้อีกนิดนึงนะผมบอกเลยตัวนี้โกงเลยนะ แต่ว่าเรื่องความอึดอะไรนี่ก็ ถือว่ายังไม่ค่อยอึดเท่าไหร่เนาะก็ให้มัน balance เนาะถ้ามันอึดไปมันก็อาจจะโกงเกินไปนะ มาดูกันอีกทีแล้วกันเนาะนี่ทีมนี้มีธาตุน้ำบอสเค ตัวตลกแล้วก็อายเนาะ มาดู ถ้าเกิดสลับตำแหน่งกับอายนี่โอ้โหอายเป็นตัวยืนไกลด้วยนะ ผมว่าตัวนี้เอามา ฆ่าแคริสโดยเฉพาะนะ ถ้าเกิดมันข้ามไปแล้วสลับกับแคริสเนี่ยโอ้โหไกลอยู่นะนี่ข้ามมาแล้วเนาะ นี่มาแล้วมาแล้วโอ้โหข้ามมาไกลอยู่นะ เอเลนนี่ค่อนข้างอึดอยู่เนาะ ใครที่มีเกียร์7ดาว อึดๆก็ใส่เลยนะนี่โอ้โหข้ามมาแล้วโอ้แต่ว่ามันค่อนข้างบางเนาะ โดนธาตุไฟยิง 2-3 ทีก็ร่วงเลยนะ ค่ะ เอเลน skill ก็ดีไซน์มาได้สวยเลยเนาะ skill 1ก็มีประโยชน์กับทีมนะ buff อมตะ3วิแล้วก็เกาะเลือดเนาะ โอ้โหอย่างโหดนู่นไปอยู่หน้าป้อมเขาละ คือทีมนู้นก็ไม่ต้องออกบ้านก็แล้วดูดิดูดิโอ้โหอย่างป่วนเอเลน โอ้โห หลังจากที่ผมได้เอเลนมาผมยืนเพชร2แบบสบายๆเลยนะ แต่ทีมตั้งรับเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ รู้สึกว่าทีมตั้งรับนี่อาจจะข้ามไม่ค่อยดีเหมือนเกมเล่นเองนะเกมเล่นเองนี่ค่อนข้างที่จะ skill แม่นเลยเนาะ เอเลน ก็อย่าพลาดนะสำหรับเดือนนี้เนาะเจ้าเอเลน ส่วนเจ้ารีวายก็ skill ก็ค่อนข้างที่จะแม่นเลยนะแต่ว่า เรื่องความจัดจ้านใน damage อาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเรื่องความแม่นของ skill แล้วก็ cooldown ของ skill นี่ค่อนข้างที่จะ เก่งเลยนะ ส่วนเอเลนนี่ไม่ต้องบอกอ่ะเก่งอยู่แล้วแหละ มาเก่งสุดใน collabo นี้แล้วเนาะ มาดูทีมนี้นะ มีแม็กโคตรเยอะเลย ผมจะชนะได้ไหม ต้องหวังพึ่งเอเลนข้ามไปละ อุ๊ย ขอ buff อมตะสักหน่อย เดี๋ยวจะไม่ไหว มามีอาม่าด้วยนะ นี่ โอ้โห สลับกับบอสเค โอ้โห ไปอยู่นู่นแล้ว โอ้โห แล้วได้ buff ของอาม่าด้วยนะ คือ เลือดเด้งรัวๆไม่ต้องตายกันเลยทีเดียว อือหือ อือหือ ข้ามไปนู่นแล้ว เอเลน อ้าว อยู่ไหน อยู่นี่อยู่ โอ้โห เอเลน จะป่วนไปไหนเนี่ย มีดัตเอ้ย มีคิงด้วยนะ คิงก็ ต้นไม้ของคิงนี่ก็ค่อนข้างป่วนเลยเนาะแต่ว่า ความอึดอาจจะบางบางอยู่นะ แต่ว่า มันก็เก่าแล้วไงก็เกือบปีแล้วเนาะสำหรับเจ้า คิง ต้นไม้เขาอาจตายง่ายนิดนึงเนาะ แต่ว่าไอเลนนี่ก็เพิ่งมาใหม่เนาะ ก็อาจจะข้ามแบบติดดีนิดนึง ก็ต้องรอดูว่าเดือนหน้าจะเก่งแบบนี้อยู่ไหมอู้แต่ดูดิ ดูดิ อยู่หน้าบ้านเขาแล้วอะเออ เออ ดูดิ โอ้โห stun ด้วยอะ อือหือ อย่างโหดอะเอเลน โอ้โห ดูดูดูทีมนู้นไม่ออกบ้านมาเลยอะ เฮ้ย เอเลน เอเลน จะเก่งไปแล้ว ถ้าเกิด skill หนึ่งมี เด้งเลือดนี่ผมว่ามันจะ โอ้โห เก่งมากเลยนะ คือข้ามไปแล้วเด้งเลือดให้ตัวเองเงี้ย เพื่อนไม่ต้อง buff ให้ก็ได้เนาะ เออ ก็ยืนได้นานเลยนะ แต่ว่าไม่มีเด้งเลือดก็ไม่เป็นไรเนาะอย่างนั้นก็มีเกาะเลือดแล้วก็มี อมตะก็ยืนได้อยู่ โอ้โห โอ้โห เก่งเกินไปละเอเลน โอ้โห ผมยึดเกียร์จากอาม่ามาเลยนะเนี่ย เออ เพื่อเอเลนโดยเฉพาะเนี่ย วิ่งก็ค่อนข้างเร็วเนาะ ไม่มี เอ้ย แทบจะไม่มีจุดติเลยนะ นอกจากค่า status ที่น้อยไปนิดนึง แล้วก็ ความอึดของเขาเนาะ อาจจะไม่อึดเท่าดัตนะ มีเมริโอดัตนี่จะเป็น แท้งแบบจ๋าๆแหละ เออ อาจจะไม่ได้ป่วนอะไรขนาดนั้น อาจจะ stun บ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อึดๆยืนให้ทีมเลย แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ป่วนมากๆเลยนะ โอ้โห เอเลน ดีใจดีใจที่เปิดได้เอเลนเนาะ แต่เสียใจนิดนึงนะ ไอดีหลักไม่ได้อะเออ ทุ่มเททุกอย่างอะแต่ก็ไม่ได้อะครับ โอเคมาดูเกียร์ทีมนู่นกันหน่อยเนาะ โอ้โห มีดูดิ มีอาม่าแม็ก มีโยมิ แล้วก็มีกันบินแม็กนะ เกียร์ก็ถือว่าโหดเลยเนาะ ถือว่า ทำผลงานได้ดีนะสำหรับเอเลน ตั้งแต่ผมเล่นมาผมเห็นมันข้ามแบบ อย่างเงี้ย เออ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยอะเออ ข้ามแบบนี้ตลอดอะเออ แทบจะ ไม่ค่อย drop เลยเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเก่งเลยเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ เวลานานพอแล้วเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเจอกันในคลิปใหม่เนาะ ก็ฝากน้องเอเลนอยู่ในอ้อมกอด อ้อมอก อ้อมใจของทุกคนด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ